ย้อนตำนานศึกกลางสยาม เรื่องพระนเรศวร สู้ไม่มีคำศัตรูยกทัพได้ดังมหาวานแต่ใจไทยไม่หวั่นพร้อมลุยทุกสถาน ไม่ว่าจะยากแค่ไหน แต่ไทยไม่เคยพ่ายแพ้
Yeah. โอ้นเรศวรนักรบผู้กล้าหาญจอมทัพศึกไทยจนศัตรูต้องล่าถอย เสียกองศึกดันลั่นก้องเวหาดับพระแสงดาบคมฟันศัตรูไม่เหลือสักกา โอ้นเรศวรพ่อของแผ่นดินไทยความกล้าหาญของท่านยังคงไม่ตราตรึงใจ ปกป้องบ้านเมืองไม่มีสิ่งใดจะมาทิ้งเจ้าฟ้าคู่ชาติในใจทุกคนยังกริ้ง พระนเรศวรพระเจ้าชาติไทยประกาศอิสรภาพก้องฟ้าอันแสนไกล ยุทธในวิถีไม่มีใครเทียบได้รบชนะศัตรูปกครองแผ่นดินไทย เลือดนักสู้ไหลเวียนอยู่ในสายเลือดศรัทธาและศักดิ์ศรีไม่มีใครเอื้อมถึง ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอดีตกาลขอคำและรำลึกทุกคืนและยืนนาน พระนเรศวรผู้โปรดเอกชัยธงชัยปิศวัยกลางสมรภูมิเปลวไฟของศึกที่สนั่นเสียงดังสถานไกลยุทธวิธีในตำนานไม่มีใครลืมได้ไง โอนเรศวรพ่อของชาติเราบุกน้ำและลุยไฟไม่เคยจะหวั่นเงานักรบของแผ่นดินทุกคนต้องยึดเอาจิตวิญญาณนักสู้สืบสานเป็นแรงเรา พระนเรศวรผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ท่านคือตำนานไม่มีวันพลัดพรากขอให้ชื่อนี้อยู่คู่ฟ้าและดินชาติแผ่นดินสยามยังไงก็ไม่ขาด ยงนำทัพแข็งกล้าไทยเราไม่เคยพ่ายลง แผ่นดินนี้มั่นคงศัตรูต้องหลีกตรงบอกให้โลกรู้เลยไทยเราไม่เคยงง จิตวิญญาณนักสู้ส่งต่อกันจนวันนี้ลูกหลานไทยยังยืนยงไม่มีวันถอยหนีศักดิ์ศรีชาติไทยก้องดังในเวทีขอคารวะพระองค์ตราบสิ้นชีวี ศวรนักรบผู้กล้าหาญจอมทัพศึกไทยจนศัตรูต้องล่าถอย เสียกองศึกดันลั่นก้องเวหาดับพระแสงดาบคมฟันศัตรูไม่เหลือสักกา โอ้นเรศวรพ่อของแผ่นดินไทยความกล้าหาญของท่านยังคงไม่ตราตรึงใจ ปกป้องบ้านเมืองไม่มีสิ่งใดจะมาทิ้งเจ้าฟ้าคู่ชาติในใจทุกคนยังกริ้ง พระนเรศวรพระเจ้าชาติไทยประกาศอิสรภาพก้องฟ้าอันแสนไกล ยุทธวิถีไม่มีใครเทียบได้รบชนะศัตรูปกครองแผ่นดินไทย เลือดนักสู้ไหลเวียนอยู่ในสายเลือดศรัทธาและศักดิ์ศรีไม่มีใครเอื้อมถึง ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอดีตกาลขอคำและรำลึกทุกคืนและยืนนาน พระนเรศวรผู้โปรดเอกชัยธงชัยปิดสวัยกลางสมรภูมิเปลวไฟของศึกที่สนั่นเสียงดังสถานไกลยุทธวิธีในตำนานไม่มีใครลืมได้ไง โอนเรศวรพ่อของชาติเราบุกน้ำและลุยไฟไม่เคยจะหวั่นเงานักรบของแผ่นดินทุกคนต้องยึดเอาจิตวิญญาณนักสู้สืบสานเป็นแรงเรา พระนเรศวรผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ท่านคือตำนานไม่มีวันพลัดพราก ขอให้ชื่อนี้อยู่คู่ฟ้าและดินชาติแผ่นดินสยามยังไงก็ไม่ขาด